เีอ่าทองแม่เนาะยิงมาสิวเต็มบาทแต่กระหักเม่สุดวัวใจเดี๋ยวเส փ เส փ เอาทายทายทายด้ท่องใส่เลยเด้อบันนี่จับสาลุ่งท้องเออสาลุ่ง ทางแรกในชีวิตน er. ี่ทีได uh, like, like, ้หอมแม่บวกกากันหอมวเน่หอมบ้วดเนี้วนน่อยใจบัดนี่หอมบ่ด้อยอ้่ยไลบอวเนี่มาวลนแ่บุ้วบุ้ว้วบ้้วบุวบบ้้วบุ้วบบุกวบุวบุบุ้บุ้วบ้วบุ้ววว้้อด้้ พอก็เคยแบบว่ามี่มุมินแบบนีมาพอเคยนีนี่นีเราก็พอห้องห้องเกมพัจะให้แลวตัว้ให้แ่ซ่งเลยพอห้องเกมเกินจะไ่ไงแล้วแลยวกอี่พอกับอี่เมย์ตรงห้องเกมมันเนาะเดี๋ยวีพอกับอีเมยห้องเกมมนจากกันลเนี่ยหร้องเกมเนาะนี่ให้เบาเศร้าหญ่เป็นห้องเกมกันน้อแบบคเดียวเมเดียว ก็ยากให้ช่องคนแบบว่าเสิ่งที่มันสิ่งที่มันคางคาใจนะเคยเบาเคยยังกันอยากให้ขอตัวกันอแลขอตวแม่ขอวัน่แล้วอไว่าหักักกันมาหลายปีนะบยังไห้เครียดไงบยังไห้สร้างกันเนาะพ่อแม่อาจเกิดก่อนเท่านะแต่ว่าประสบกันก็สู้เขาบ่ได้หรอกแต่ก็ลยอยาก เย็นพอแมู่เดียวแม่เดี่ยวกะดีใจนะวันนี้ให้แม่หอมแก้มหอมแก้มมีพอเนาะมากูชอบมอกูชอบเป็นกอกอกอมากูจอบมามูมีมูมินแบบมีเยอนะเยอะเยอะมึงใส่้าแม่จะเรี่ผู้ผู้อมเหอเอาแม่ฮอมที่มันมีพอห้อมนะหอมแล้ บมีความสุขเนาะชื่อว่ามือนีมีความสุขแห่งเนาะเนาะที่ได้เห็นพ่อแม่มีความสุขแล้วเขาก็ได้มาเห็ุตามสิ่งเกียวมี่เขาอยากเห็ุเนาะก็ได้มีความสุขายมือนีก่อนนี่กูเทิงแล้ววันที่หนึ่งอีกมีความสุขไรเนี่ยเวลาเวลาพ่อมามันเกินตั้งตั้ตั้งตาอยากไรอ่างเงเห็นพ่อแม่มีความสุข ວ່າແລ້ວພໍ່ຫอยู่ໃນ